สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม รายการดูดวงชะตาลัคนา สิบสอง ราศีและบูชาวัตถุมงคลเพื่อเสริมดวงชะตาให้เป็นมหารวยนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงดาวบนท้องฟ้านะครับ ที่โคจรโยกย้ายราศีเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะส่งผลดีหรือร้ายต่อดวงชะตาชีวิตของท่านโดยรวมจะเป็นอย่างไรนะครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ เจ้าชะตาเนี่ยนะจะเห็นได้ว่าดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนู ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเจริญภพตนุนะครับ สถิตอยู่เนี่ยในภพกระดุมพระตำแหน่งก็เป็นนิจจังมะคะ หมายถึงเนี่ยเจ้าชะตาพยายามไขว่คว้าเพื่อมีรายได้นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยที่จะมั่นคงสักเท่าไหร่นัก และดาวพฤหัสบดีนี่ก็เป็นดาวเจริญภพพันธุด้วยนะครับ พันธุนี่ก็มาอยู่ในภพการเงินหมายถึงเจ้าชะตาเนี่ยจะใช้บ้านที่อยู่อาศัยเพื่อสร้างรายได้ ซึ่งก็ไม่ค่อยที่จะมั่นคงถาวรนัก หรือเจ้าชะตานะครับจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของการเงินจากญาติพี่น้องนะครับ ก็เป็นเพียงในระดับหนึ่งเท่านั้น ชาวราศีธนูเนี่ยในช่วงเดือนนี้นะครับ ถือว่าคุณเนี่ยจะมีงานที่เพิ่มมากขึ้น จะมีงานที่หนักจะเหนื่อยนะครับ หรือจะมีงานเข้ามาหลายช่องทาง นะ เพราะฉะนั้นก็ให้เตรียมรับมือนะครับ ในเรื่องของการงานไว้ได้เลย นะ อาจจะเหน็ดเหนื่อยไปบ้างนะครับ คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมโกดังโรงสี ต่างๆนะ หรือขนาดใหญ่หรือเป็นธุรกิจส่วนตัวเป็นโรงงานเกี่ยวข้องกับพลังงาน ก็ถือว่าเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณนะ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจริญภพกัมมะเนี่ยอยู่ในภพกระดุมพระนะครับ รายได้ของเจ้าชะตาเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากในเรื่องของการงาน หรือสิ่งที่รับผิดชอบอยู่นะครับ งานที่เกี่ยวข้องกับอาชีพใช้คำพูดนะครับ ครูบาอาจารย์นะ นักบัญชี นักภาษามัคคุเทศก์นะ นักการทูตนะ นักขายประกัน นักหนังสือพิมพ์ นักข่าว ทนายความ หรือร้านถ่ายเอกสารต่างๆนะ หรือเกี่ยวข้องกับสื่อทั้งหมดนะครับก็เป็นผลดีนะในช่วงนี้คู่สัญญาเนี่ยจะช่วยสนับสนุนในเรื่องของการเงินการทองหรือรายได้และผลประโยชน์เข้ามาด้วยดวงของคุณเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวนะครับการปรับความเข้าใจกับลูกน้องได้จะมีเกณฑ์การนะครับมีคนเนี่ยโอนงานนะหรือสิ่งที่รับมอบหมายมาให้คุณและคุณก็จะทำนะตามความสามารถเนี่ยจนสำเร็จนะครับตามที่ได้รับมอบหมายไว้เป็นอย่างดีในเดือนนี้ดาวพระอาทิตย์โคจรย้ายราศีในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หกสี่ เวลาตีสองยี่สิบสามนาทีดาวอาทิตย์นี้นะครับก็เข้าสู่ในภพสหัชชะนะอาทิตย์นั้นเนี่ยเป็นดาวเจริญภพสู่พระนะครับโดยตำแหน่งก็เป็นป่าเกษตรแล้วก็เป็นพินทุบาทนะหมายถึงเจ้าชะตาเนี่ยจะมีเครดิตความน่าเชื่อถือในหมู่สังคมคนรอบข้างในระดับหนึ่ง นะครับแต่ก็มักที่จะมีปัญหาหรือความขัดแย้งกับหมู่สังคมรอบข้างอยู่บ้างถ้าคุณจะมีปัญหาเนี่ยครับเกี่ยวข้องกับสังคมเนี่ยส่วนมากคุณจะมีปัญหากับผู้ผู้ชายมากเป็นส่วนใหญ่ นะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆนะผู้หญิงถือว่าดีนะครับแต่ในดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวพระราหูเนี่ยยังสถิตอยู่ในภพอริสหัชชะเป็นอริหมายถึงเพื่อนเป็นศัตรูนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมมักมีปัญหาอุปสรรคนะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามานะอย่าหลงเชื่อได้ง่ายๆ นะในเรื่องของการงานการเงินต้องระมัดระวังไว้ให้ดีด้วยนะของชาวลัคนาราศีธนูนะครับเออเพื่อนก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับหกสี่ เวลา สิบโมงห้าสิบสี่ นาทีเนี่ยดาวพระศุกร์ก็โคจรเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วนะครับดาวศุกร์เป็นดาวเจริญภพอารีแล้วก็ลาภะเข้าสู่ภพสัจจะอยู่ในราศีกุม นะครับโดยตำแหน่งก็เป็นอุดมเกณฑ์แล้วก็เป็นพิอ่าเป็นประทุมเกณฑ์ด้วย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมักมีปัญหาอุปสรรคในสังคมนะครับหรือหมู่สังคมคนรอบข้างของเจ้าชะตาแต่ก็ไม่ส่งผลนะครับเสียถึงเจ้าชะตานักแต่กลับส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีนะครับแล้วก็เป็นที่สนใจของสังคมคนทั่วทั่วไปคนรอบข้างด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาเจ้าชะตา นะครับถือว่าในเรื่องของลาภและผลประโยชน์เนี่ยเจ้าชะตาจะรับโชคลาภหรือสิ่งที่ดีๆใหม่ๆจากสังคมหมู่หมู่เพื่อนฝูงต่างๆนะครับก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะแล้วก็ได้รับการยอมรับด้วยนะครับในช่วงนี้ชาวราศีธนูเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่รักเพื่อนมากไปนิดนึงนะครับหรือรักเกี่ยวข้องกับการออกสื่อหรือสังคมโลกโซเชียลต่างๆเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องระวังไว้นิดนึงนะครับคุณเนี่ยดาวศุกร์อยู่ในเรือนราหูและราหูก็อยู่ในเรือนของดาวศุกร์เป็นเกษตรแลกเรือนนะก็เรียกว่าอนุเกษตรแบบสลับเรือนเพราะฉะนั้นควรอยู่ในกรอบจำไว้ ถ้าคุณอยู่นอกกรอบคือพังถ้าคุณอยู่ในกรอบปลอดภัยถือว่าดีในดวงชะตานะครับต่อมานะครับดาวพระอังคารย้ายราศีนะในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะดาวอังคารเนี้ยนะครับก็เป็นดาวเจริญภพปุตตะและก็วินาศนะย้ายเข้ามาอยู่ในภพอาลี นะครับอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยนะเพราะฉะนั้นส่งผลในเจ้าชะตามักจะพบกับปัญหา นะครับ อุปสรรคใหม่ๆ แต่ถ้าเมื่อแก้ไขให้ผ่านพ้นไปได้แล้ว ก็จะส่งผลให้เจ้าชะตา นะได้รับสิ่งที่ดีๆมาแบบง่ายๆนะครับ และทำให้เจ้าชะตาเป็นที่สนใจในหมู่สังคมคนรอบข้างด้วย ช่วงนี้คุณก็จะมีโอกาสนะที่จะมีเสน่ห์ในตัวเองนะครับเออในดวงชะตา ปุตตะนั้นไปอยู่ในภพอาริ เพราะฉะนั้นบุตรบริวารอาจเป็นศัตรูกับเจ้าชะตา เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงบุตรบริวารอาจจะดื้อกับคุณเป็นพิเศษในช่วงระยะเวลานี้นะครับนะถ้าใครมีบุตรมีลูกก็ถือว่าอาจจะยากไปนิดนึงนะเออมีบุตรยากนู่นนี่นั่นมักมีอุปสรรคอาจจะต้องใช้ทางการแพทย์เข้ามาช่วยเหลือนะครับหรือถ้าใครมีบุตรมีลูกในช่วงนี้เพราะฉะนั้นคุณจำไว้เลยเคล็ดลับ นะครับให้คุณยกลูกเนี่ยให้เป็นลูกบุญธรรมให้กับพระสงฆ์องค์เจ้าถึงจะดีในดวงชะตา และคุณห้ามเลี้ยงเองด้วยเพราะลูกจะเป็นศัตรูห้ามให้ท้ายลูกนะครับถ้าคุณให้ท้ายลูกเนี่ยถือว่าคุณเป็นคนที่รังแกลูกแต่ถ้าคุณให้ลูกคุณไปผจญชีวิตลำบากจะดีในดวงชะตานะครับให้ไปเรียนรู้ชีวิตนะไปอยู่กับหลวงปู่หลวงพ่อนะที่วัดแล้วก็ปัญหาอุปสรรคต่างๆหรือความเสียหายต่างๆเนี่ยของเจ้าชะตานะมีก็ไม่มากนักนะครับแต่คุณก็สามารถแก้ไขได้ในที่สุดนะก็จะเป็นผลดีให้คุณเนี่ยได้รับสิ่งที่ดีมีโชคลาภนะครับเข้ามาแบบง่ายๆด้วยนะเออโดยตำแหน่งก็เป็นราชาโชคก็ถือว่าดีในดวงชะตาของคุณนะครับแต่ในช่วงนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ขยันเป็นพักๆไม่ค่อยได้เต็มที่นะในดวงชะตาสักเท่าไหร่นะแต่ความอดทนเนี่ยมีอยู่เต็มที่อยู่แล้วนะครับให้ระวังการท้องไม่พร้อมนะครับเออแล้วก็ดูแลตัวเองไว้ด้วยนะหรือให้ระวังบุตรหลานตัวเองนะครับอาจจะมีเกณฑ์การได้เสียในช่วงนี้แบบลับๆนะครับในด้านของการเงินเนี่ยนะครับดาวพระเสาร์เนี่ยก็ยังสถิตอยู่ในภพกระดุมพระนะก็เป็นเกษตรเจ้าชะตาเนี่ยก็จะมีฐานะทางด้านการเงินที่ดี นะครับแต่ข้อเสียก็อาจจะมีในเรื่องของการหึงหวงไปบ้างนะเพราะก็เป็นพินทุบาทแล้วก็เป็นเกษตรนะครับการเงินเนี่ยถือว่าเป็นการเก็บเงินเก็บทองนะครับเป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์มากในการใช้จ่ายอย่างรอบคอบถ้าจะลงทุนอะไรสักอย่างจะคิดมากคิดแล้วคิดอีก นะครับกว่าที่จะลงทุนเนี่ยคุณก็จะคิดให้แน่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 ใจก่อนนะว่าลงทุนได้แล้วไม่สูญเปล่านะจะได้รับผลกำไรที่ดี นะครับแสดงให้ถึงให้เห็นถึงเนี่ยคุณจะประสบผลความสำเร็จนะครับในเรื่องของการเงินการทองนะการเก็บทรัพย์สินต่างๆจะมีความมั่นคงทางด้านของการเงิน นะครับแต่ไม่ถึงกับการเงินมหาศาลอะไรมากมายนักแต่ถือว่าดีในดวงชะตาในเรื่องของเงินเงินทองทองของคุณนะครับ แต่อุปสรรคของคุณเนี่ยก็ให้ระมัดระวังความลังเลของคุณนะครับซึ่งมีมากจนเกินไปเนี่ยนะก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาและเสียโอกาสดีๆไปได้นะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องคิดให้รอบคอบให้ดีที่สุดถ้าคุณไม่มั่นใจคุณก็ปรึกษาผู้ใหญ่นะปรึกษาผู้รู้หรือกุนซือจะดีที่สุดนะครับในเรื่องของเงินเงินทองทองนะในด้านของครอบครัวเนี่ยนะอาจจะมีอุปสรรคมีความขัดแย้งนะครับให้ระวังในเรื่องของคดีความถ้าใครเอาบ้านหรือทรัพย์สินไปทำธุรกรรมนู่นนี่นั่นหรือคุณอาจจะมีเกณฑ์เอาบ้านไปทำธุรกรรมเข้าแบงก์ก็ได้นะมันก็เป็นหนี้เป็นสินประมาณนี้นะครับในดวงชะตาของคุณ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยโชคลาภของคุณเนี่ยก็จะมีเข้ามาแต่ก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่ในดวงชะตา นะครับดาว อาลาภะอยู่ในภพสัจชาเนี่ยนะคุณจำไว้เลยชาวลัคนาราศีธนูนะครับคุณจะต้องเดินทางไปแสวงหาโชคลาภและผลประโยชน์ต่างๆถึงจะดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานการเงินรวมถึงในเรื่องของโชคลาภต่างๆนะครับเออก็ให้คุณไป เดินทางหน่อยนึงไปซื้อลอตเตอรี่ไกลบ้านนะเนี่ยแหละคุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภและความสำเร็จนะครับคุณก็อย่าอย่าลืมเลขศูนย์ด้วยนะเออถ้าคุณซื้อลอตเตอรี่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้มีศูนย์อยู่ด้วยนะครับก็ถือว่ามีโอกาสที่จะมีโชคลาภนะครับในด้านของความรักนะครับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะดาวเจ้าเรือนคู่ครองดาวพุธก็อยู่ในภพกดุมภะนะครับอย่างที่บอกตอนต้นเนี่ยคนรักคู่ครองช่วยเหลือในเรื่องของเงินเงินทองทอง นะครับหรือถ้าไม่ใช่ในเรื่องของเงินเพียงอย่างเดียวอาจจะเป็นในเรื่องของช่วยเหลือในด้านอื่นๆก็ได้ในเรื่องของคุณค่าคุณค่าทางจิตใจนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะครับการช่วยเหลือในสิ่งต่างๆนะ แล้วก็ดวงคุณในช่วงนี้นะครับความรักของคุณเนี่ยนะคุณจะต้องใช้ระยะเวลามากขึ้นกว่านี้ในการดูคนที่คุณคบหาอยู่ ว่าใช่ไม่ใช่ว่าดีจริงไม่จริงจะต้องตรวจสอบเช็คดูหัวนอนปลายตีนให้ดูก่อนนะว่าคนรักคู่ครองคุณเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับในขณะที่เพียงตอนนี้นะคุณอาจจะเป็นคนที่หลงเขาอยู่ก็ได้นะครับเออหลงหลงไปช่วงนึงอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความรักของความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะจะยังไม่ค่อยจะมีความมั่นคงสักเท่าไหร่ให้ระวังในเรื่องของรักซ้อนนะครับอาจจะมีปัญหาหรือความสับสนในชีวิตนะแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของคนโสดนะครับคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยคุณอาจจะมีความสับสนนะแต่คนที่เป็นคนโสดแล้วเนี่ยนะครับจะมีโอกาสอย่างมากจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกเยอะเลยทีเดียวทีนี้แหละนะครับคนโสดเพราะฉะนั้นเนี่ยใครเป็นใครคุณก็เลือกดูให้ดีแล้วกันนะนะเออในดวงชะตาในเรื่องของความรัก นะครับเนื่องด้วยอิทธิพลดาวศุกร์ก็อยู่ในภพสัจชะนะคุณก็อาจจะชอบคบมากกว่าหนึ่งคนประมาณนี้เผื่อเลือกนะครับแต่อาจจะดูคนนี้คนนั้นนะประมาณสักสองสามคนนี่ก็แล้วแต่คุณนะนะในดวงชะตานะครับแต่สิ่งที่คุณก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยเลยนะครับคือการเพ้อฝันและเพ้อหรือการเพ้อเจ้อจนเกินไปนะเพราะราหูเป็นอริเนี่ยอย่ามัวเมาในสิ่งใดให้มากนักนะครับถ้ามัวเมามัวเมาไปแล้วเนี่ยอาจจะทำให้คุณเกิดความทุกข์เกิดปัญหาเกิดอุปสรรคก็ได้และสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือความทะเยอทะยานนะของคุณมากจนเกินไปจะทำให้เกิดความเสียหายอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันได้นะครับในดวงชะตาของคุณนะมาพูดถึงในเรื่องของเลขนําโชคนะเพราะฉะนั้นเลขนําโชคของชาวลัคนูเนี่ยนะครับอย่างที่บอกคุณมีศูนย์ นะเออแล้วก็สี่สี่ <laughs> อันนี้คือนิดๆหน่อยๆนะครับลอตเตอรี่ใบเดียวก็พอแล้วนะเออส่วนคำนวณโดยละเอียดนะครับให้คุณรอติดตามในคลิปหมอฤทธิ์ผ่าดาว นำโชคได้เลยนะในแต่ละเดือนนะครับมาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะในดวงชะตาเนี่ยพระจันทร์จะดับนะครับในวันที่ สิบสองกุมภาพันธ์หกสี่ เวลาตีหนึ่งสามสิบแปดนาทีจันทร์ดับนั้นอยู่ในภพสัจชะนะครับและในช่วงตรุษจีนด้วยนะการเดินทางต่อระวังอาจมีอุปสรรคมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น นะครับ ต้องระวังให้มากนะ ในช่วงนั้นถ้าเคยจุดธูปจุดเทียนไหว้เจ้าอยู่เนี่ย ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ ระวังฟืนไฟนะ คุณต้องตรวจเช็คก่อนให้มันดับสนิท นะครับ เออ ถึงค่อยวางใจในเรื่องของฟืนไฟนะครับ และพระจันทร์ก็จะเพ็ญ พระจันทร์เพ็ญอยู่ที่ราศีสิงห์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกสี่ เวลา สิบห้านาฬิกาสิบสามนาที นะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ในภพสุภะ สุภะดีในหลายเรื่อง สุภะคือชื่อเสียงความดีงามความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง ดีในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ นะครับ ถือว่าดีมากในช่วงนั้น นะ ถ้าติดต่อประสานอะไรไปอยู่เนี่ยอาจจะได้รับข่าวคราวที่ดีก็ได้ ในดวงชะตาของคุณจากทางไกลนะครับ หรือคุณอาจจะมีชื่อเสียงไปทางไกลก็ได้ เพราะมรณะสุภะ นะ ต่อมาเลยนะครับ จะมาพูดถึงการโคจรของดวงดาวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศี ธนู นะครับ ดวงของคุณเนี่ยตั้งแต่ในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ นะครับ ถือว่าคุณเนี่ยจะมีความมั่นคงที่ดีในดวงชะตา นะ ที่จริงมันก็ต่อเนื่องเลย ดีไปถึงนู่นน่ะ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ นะครับ มีความมั่นคง มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี มามีเงินมีทองนะครับ เอ่อ หนึ่งถึงสิบสาม กุมภาพันธ์เนี่ย ถือว่าคุณจะมีความรู้ความสามารถ นะครับ ทางทางวิชาการไม่ว่าจะเป็นทั้งทางโลกและทางธรรม ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ช่วงนี้นะครับ ให้ระวังนิดนึง ถ้าใครยังเป็นโสดอยู่ นะ หรือถ้าคุณมีบุตรหลานหรือใครที่อยู่ลัคนาราศีธนูเนี่ยนะ มักจะได้เสียกับคู่ครอง หรือได้เสียกับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก่อนแต่งงาน เพราะให้คุณจับตาบุตรหลานหรืออะไรเพื่อนฝูงหรือใครก็ได้ ที่อยู่ในราศีนี้ มักจะเสียตัวนะ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เป็นต้นไปไม่ค่อยดีนัก ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยส่งผลในตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เนี่ย อาจจะเป็นคนที่อยู่ไม่ค่อยติดที่มักเคลื่อนไหวตลอด เดี๋ยวไปนู่นมานี่มานั่น รู้จักคนเยอะนะครับ รู้จักคนบ้าง ไม่รู้จักคนบ้าง สิ่งนี้จะทำให้คุณเกิดอุบัติเหตุ ระวังรถชนนะครับ ระวังสุนัขกัดคนกัดด้วยนะ ในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาและอุปสรรค โอเคนะครับ อันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูประจำเดือนกุมภาพันธ์นะ เพราะฉะนั้นเนื่องในเทศกาลปีใหม่ตรุษจีนก็ขอให้ชาวราศีธนูทุกคนได้รับอ่างเปานะ ซองใหญ่ๆโตๆหนักๆนะครับ เงินเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะ ขอให้คุณโชคดีแล้วกันนะครับ ซิงเจียอยู่ยีซิงนี้หัวใช้อ่างเปาตัวตัวไกด์ตัวทางตัวทางกูตัวทางนะครับนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ